ปลายปีมั้งคะอันนี้ไม่แน่ใจเลย
อันนี้ถ่ายทำไปถึง อันนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
รอ on อย่าง
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเคมีเคใจตอนร่วมงานกับพล
เดียว เคมีเคใจกับพล
คนเขาก็ตลกเขาก็น่ารักโกโก้เจอกันแรกๆเขาก็จะมีความแบบ
อ่า
นิ่งๆแต่พอ
สุขุมนิดนึง
นิดนึงแต่
อ่า
แต่พอนานๆไป
พอนานๆไปก็อ๋อเป็นคนอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยพอ
ปล่อยของเหรอฮะ
ซึ่งก็พอมาเจอผู้หญิงเรียบร้อยอย่างเราก็เลย
ใช่เราเป็นคนเรียบร้อย
ก็เลย
เป็นแบบ
เรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
หญิงสาวที่ถูกกลั่นแกล้งในกองใช่ไหมคะ
ใช่เรานิ่งๆเงียบๆ
น่าเชื่อถือมากๆเลยค่ะคนนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นคนโดนแกล้งหรือแกล้งเขา หรือว่าไม่แกล้ง
คนโดนแกล้งหรือแกล้งเขาเหรอ
เออ
ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยมันมีเหมือนเราอ่ะเป็นชะนีคนเดียว
อ่า
อ่า
ในเรื่อง
อ๋ออยู่ท่ามกลางผู้ชาย
แล้วผู้ชายเยอะมาก
อ่า
แล้วเราเป็นคนแมนแมนไง
อ่า
ก็แกล้งโดนแกล้งแกล้งกลับอะไรทำหมดเลยค่ะยิ่งอยู่ในป่าด้วยมันไม่มีอะไรทำเราก็แกล้งไปวันๆ
หมายถึงแกล้งพระเอกหรือแกล้งคนอื่น
มันเป็น
ทุกคน
เออแกล้งทุกคน
คือเป็นสัญชาตญาณของเอาตัวรอดหรือเปล่าถูกไหม
อ่ะไม่แน่เนาะ
อ่า ไม่อยากเป็นแบบฝ่ายถูกกระทำอะไรแบบนี้
เออไม่อยากอ่อนแอ
เราไม่เคยถูกกระทำอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเรากระทำเขา
ใช่
เมื่อกี้บอกว่าใส่โจงกระเบนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงเออ character ในเรื่องเพราะเลยต้องใส่ใช่ไหมหรือ
character ในเรื่องต้องใส่แล้วก็มันเป็นยุคนั้นด้วยค่ะที่เหมือนใส่โจงกระเบนอะไรอย่างเงี้ย
มันโอเคไหมพอเราแบบต้องใส่แล้วอยู่ในป่าแล้วต้อง
มัน มันใส่แล้วมันแบบ
มันใส่แล้วมันโอเคแต่ทีเนี้ยค่ะเหมือนเราเป็นลูกของโจร
ในเรื่อง
ผู้หญิงคนอื่นในเรื่องเขาใส่โจงกระเบนเขาใส่เกาะอกกันอุ้ยสวยงาม
เราล่ะ
อแมนด้าใส่โจงกระเบนแล้วก็เสื้อยืดเสื้อแขนยาว
อ่า
สีดำ
ก็ร้อนนะสิ
ร้อนแล้วก็โอ้โหแมนมาก
อันนี้คือพีเรียดเหรอคะ
พีเรียดค่ะพีเรียดแต่น่ารักน่ารักรอดู
อ่า กลายเป็น กลายเป็นว่าเป็นแบบนางเอกหน้าฝรั่งใส่ชุดไทยแต่งชุดไทยอะไรแบบนี้
อ่า ซึ่งเป็นยังไงบ้างสวยไหมออกมา
ก็โจงกระเบนกับเสื้อแขนยาวแต่แขนยาวนะที่นี้มันไม่ได้มีเครื่องไม่ได้มีอะไรเลยนะคะเป็นแบบเสื้อแขนยาวธรรมดาเลย
แสดงเราคิดว่าชุดมันไม่ค่อยตรงเราเท่าไหร่
แต่ว่ามันน่ารักใช่มัน
อ่า
แล้ว
น่ารักมันตรง character
อ่า
คำพูดคำจาในเรื่องอ่ะ
ต้องเป็นแบบไหนเอ่ยย้อนยุค
มันต้องยังไงอ่ะ
คือตอนแรกที่ได้บทมาเราก็เป็นกังวลใจเหมือนกันว่าต้องแหลงใต้ไหม
อ่า
เพราะว่าแรงไม่ชับ
อ่า ไม่ชอบเลย
แรงไม่ชับ
<laughs> อ่า
แล้วมันแหลกไหม
ก็ ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงก็เลยแบบโอ๊ยโล่งอกไม่งั้นต้องสงสัยต้องกลับภูเก็ตให้เพื่อนสอนอีกที
ไม่ต้องแหลก
อ่า
หนึ่ง
แล้วแสดงว่าเรื่องภาษาเรื่องการต้องนุ่งโจงกระเบนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะสนุก
สนุก่
ใช
รอติดตามเนาะ
ใช่ก็ต้องเหมือนแบบมันมี action ไงเราก็ action เรื่องแรก แล้วคนเขาเล่น action มาตลอดเขาก็เหมือนต้องสอน ต้องทำอย่างนี้นะ
อ๋อหนังเรื่องแรกของแม่น่าเหรอค่ะใช่ไหมอ่ะโอเคค่ะพี่ทำงานให้
ค่ะ
PR นิดนึง
โอเค
อยากว่าวันนี้หนังเรื่องแรกของอแมนด้าเลยเดี๋ยวเออ
ค่ะ ในชีวิตเลย
ยังไงอะคะตื่นเต้นไหมพอเป็นเรื่องแรกของเรา
คือมันเป็นความฝันมาตลอดนะพอเราได้แบบเข้าวงการมาเล่นละครอ่ะเราก็อยากเล่นหนัง
อืม
เราก็คิดมาตลอดว่าเออตอน เด็กๆอะค่ะเคยดูแบบชัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าแบบโอ๊ยอยากเล่นเป็นผีจังเลยอะไรอย่างงี้แล้วพอเขาติดต่อเรื่องนี้มาแล้วอ่านบทอะเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ มันครบรสมันครบรสมันเหมือนแบบมันมีอย่างที่บอกไปค่ะมันมีแอคชั่นแฟนตาซีแล้วก็เป็น thriller ด้วยซึ่ง thriller เนี่ยเป็นอะไรที่ด้าชอบเปิดหาหนังแบบนี้ดูอยู่แล้วชอบแบบให้ตัวเอง ลุ้นระทึกเล่นๆอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ให้แบบกลัวเล่นๆแล้วก็เรื่องนี้มันได้คิดว่ามันมีความ ซับซ้อนด้วย character ด้วยค่ะ
อืม
คือมันเป็นบทที่ท้าทาย แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบเราอยากเล่นค่ะ
อ่า เรา
แสดงว่าตอนที่เขาติดต่อไปนี่ก็คือแบบไม่ลังเลเลย
มันอ่านคืออ่านแค่เรื่องย่อเรา
อยากเล่นแล้ว
ก็รู้สึกว่าแบบ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่ออ่ะมันจะเป็นยังไงอยากอ่านบทแบบทั้งหมดเลยก็
อ่า
ทำไม
งานก็สมหวังแล้วใช่ไหมที่ได้เล่น
เลยไม่ลังเล
บทที่เราได้รับมันยากไหมถ้าสำหรับด้า
เออ
เออ
คือตอนแรกก็ว่ามันโอเค
เออ
แต่พอได้บทมาทั้งหมดแล้วมานั่งอ่านคือแบบอู้
เออ เออ
ซับซ้อนอยู่นะแม่ก็ต้องทำการบ้านเยอะอยู่ก็ท้าทายอยู่ค่ะ
ซับซ้อนในแง่ของ เรื่องราวหรืออะไรคะหรือการแสดง
ทั้งเรื่องราวทั้งตัวละครทั้งความสัมพันธ์คือทุกอย่างมันแบบ มันซับซ้อนไปหมด
เซ็กซี่ love scene จ๋าเลยนะคะ
เลย อะไรนะคะ
เซ็กซี่กับ love scene นี่สุดยอดเลย
ก็ต้องไปตามดูค่ะแต่จริงๆเราเป็นคนเรียบร้อย
เออ เออ
ไม่เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆเวหนังกับเวละครมันจะเล่นไม่เหมือนกัน
เอาจริงเหรอคะ
ใช่มันจะมีความต่างกันอยู่เรา
เออ มันจะต่างกันนิดนึง
เออ
ต้องเตรียมตัวทำการบ้านยังไงเพิ่มเติมไหม
เออ
ทำการบ้านแน่นอนค่ะก็มีไปเวิร์กช็อปแล้วก็เดี๋ยวมีเวิร์กช็อปกับนักแสดงท่านอื่นด้วยค่ะแล้วก็ มีเขาก็พูดให้ฟังแล้วว่าการถ่ายทำมันไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ยังไงเหรอคะ
ถือว่าตอนนี้แมนด้าเป็นทั้งนางเอกมีทั้งเพลงมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งมงกุฎ ครบหมดแล้ว
เออ
เออเหลืออะไรไหมคะแมนด้า
นักข่าวยังไม่ได้
เอ
ล้อเล่นล้อเล่น
ซ้อมเลยไหมซ้อมเลย
เอาลาออกพอดีเลย
พี่คนนี้กำลังจะลาออก
ลาออก
เอออ๋อจริงเหรอคะ
จ้า
บอกซ้อมสัมภาษณ์เมื่อเช้ากินอะไรมาคะ
เออ เนี่ย
เอาอีก
โอเคอ่ะ
อ่ะ
รอติดตามเนาะผลงานหนังเรื่องแรกในชีวิต
เราติดตามค่ะ เรื่องแรกในชีวิต
อ่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งในแวดวงนางงาม
หาย
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้ติดตามข่าวบ้างไหมคะเรื่องเพื่อนเพื่อนนางงามมาพูดถึงเรื่องเงินค่ารางวัลยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออค่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
พอพูดถึงเรื่องนางงามบางทีก็อยากจะถามเขาไปเลยว่าเรื่องไหนเยอะเหลือเกินใช่ไหม
แต่เวที MUT อ่ะ
เออสุริ
คะ อ่าพี่ซ
เรื่องสุริมีโอกาสที่ภูเก็ตด้วยอแมนด้ายังไงบ้างคะได้ตามข่าวไหม
ูค่ะ ค่ะ ก็ติดตามบ้างค่ะใช่ใช่
ได้มีการ direct ไปคุยกับสุริไหม
ก็มีคุยบ้างค่ะก็คือเราก็รู้จักกับพี่ซูมาตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเนาะ
อ่า
ทัวร์กระทาด้วยกันอยู่เลยตอน13 14กีฬาจังหวัดเออ <laughs> ก็ทักไปถามว่าโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ให้กำลังใจ
เราตอนที่เราทราบข่าวค่ะเรารู้สึกไงบ้างเราเซอร์ไพรส์เราตกใจเราแปลกใจหรือว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนเอ่ย
ก็ไม่คิดว่าแบบเรื่องราวมันจะ ว้าวใหญ่โตอะไรขนาดนี้แต่ก็ก็เหมือนให้กำลังใจอะค่ะ
ตอนทักไปให้กำลังใจซูริว่าไงบ้างคะได้อธิบายอะไรกับเราไหมเล่าอะไรให้เราฟังไหม
ก็ได้เล่าเหมือนที่อยู่เห็นตามข่าวค่ะที่พี่ซูลง story นั่นแหละ
แล้ว
แต่ทีนี้มันมีคนไปย้อนคิดถึงอแมนด้าตอนที่เคยตกเป็นนางสาวนอกเรื่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังไม่เคยได้รับเงิน คนเอามาบวกกันว่าสรุปแล้วเนี่ยที่อแมนด้าให้มาสัมภาษณ์คราวนั้นมันยังไงกันแน่
อ่า คือ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าด้าถือว่าคือด้าเนี่ยจบกับ TPN ด้วยดีเนาะก็อยากจะให้จบแค่นั้นแล้วก็คือตอนนี้ทุกอย่างมันเคลียร์หมดแล้วแล้วก็อยากจะ ให้กำลังใจให้ทุกฝ่ายมากกว่าเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกัน
แต่
ประสบการณ์ในแง่ไหนเอ่ย
ในทุกแง่เลยเหมือนแบบ ถ้ามีเพื่อนกันอยู่3 คนอย่างเงี้ยแต่ละคนความสัมพันธ์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นประสบการณ์ในแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
หรือสิ่งที่เจอรวมถึงสิ่งที่เจอด้วยอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ด้วยค่ะแต่ว่าตอนที่อยู่ก็คือ happy กับทุกอย่างแล้วก็จบกันด้วยดีก็อยากจะ
แต่เรียกว่า
เพราะว่า
แค่นั้น
ของด้าคือไม่มีอะไรที่ค้างคา
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแน่นอนค่ะใช่
แล้วเคลียร์เคลียร์ทุกเรื่อง
ใช่เพราะว่าสัญญาหมดไปหลายหลายปีแล้ว
ของ
อ่า
นะ2 ปีแล้ว
ก็คือเรื่องรางวัลของด้าได้ครบแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครบค่ะ
แล้วพอมีเหตุการณ์ของชูริเกิดขึ้นนะคะมันก็โดนย้อนกลับไปเรื่องของเราว่าเอ้ยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วเกิดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอีกแล้วอะไรเงี้ยเรามอง
เกี่ยวกับเงิน
เรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องเงินทอง
เงินทองมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วแหละ
ยังไงลูก
มัน ต้องให้กำลังใจกันไหม
แต่
ใช่ก็แค่นั้นค่ะ
เราถ้าเรามองในแง่ของแบบเป็นกองประกวดอะค่ะสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือสิ่งที่เขาต้องทำอะไรเงี้ยมองเอาเป็นหน้ามองว่าแบบต้องยังไงอะ
ในเรื่องกองประกวดใช่ไหมคะมันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าแค่องค์กรการประกวดหรอกแต่ว่าทุกบริษัททุกสำนักงานอ่ะคนทำงานก็ควรที่จะได้ในสิ่งเขาเรียกว่าอะไรสิ่งตอบแทนเนาะก็เป็นเงินเดือนอะไรอย่างนี้ไปมันก็
ใช่
ให้ไปแล้วก็ได้กลับมามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วในสังคมของการทำงาน
เรามองไหมว่าข่าวแบบเนี้ยค่ะมันมีผลกระทบกับวงการนางงามเหมือนกันนะคนอาจจะมองไม่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันก็กระทบวงรวม
ก็ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นวงรวมคือจริงๆมันไม่ใช่แค่วงการนางงามหรอกมันก็มีปัญหาทุกวงการนั่นแหละ แต่แค่ว่ามันจะมีข่าวออกมาไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะอแมนด้าล่าสุดเหมือนกันเมื่อคืนนี้แม่เอ็มแม่ของอแมนด้าเหมือนกันออกมาไลฟ์สดแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะขึ้น final อะไรอย่างเงี้ยมีดราม่าด้วยคนก็พ่วงไปถึงว่าวิแล้วคราวหน้าล่ะอะไรอย่างเงี้ยคนก็สงสัยว่าเราซื้อมงกุฎ
ค่ะ อีกแล้วอะซื้อมงกุฎเนี่ยคะ คือช่วงตอนนั้นนะคะแม่เอ็มไม่ได้เหมือนส่งด้า100%เหมือนตอนนั้นอะทีมภูเก็ตก็คือทีมที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเนาะแล้วก็เหมือนมีแม่เอ็มคนเดียวที่อยู่กรุงเทพแม่เอ็มก็เลยเหมือนแบบคอยรับคอยส่งแต่งหน้าให้แต่แม่เอ็มไม่ได้เข้าไปอยู่ในกองแล้วก็คือไอ้ข่าวซื้อมงอะมัน มัน คือทุกคนมันทำให้น้อยใจเหมือนกันนะ เพราะว่าการประกวดในปี 2020 เนี่ยด้าเต็มที่มาก พูดได้ว่าแบบทุ่มสุดตัวเลย เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกว่าซื้อมงถ้าไม่มีหลักฐาน เพราะว่าไม่ได้ซื้อค่ะ
ได้มา
เราแบบเราสู้ตายเราเดินขาตึงเปรี้ยคือแบบ
เย้
ได้มาด้วยความสามารถ
ความสามารถ 100%
ใช่ เราแบบเต็มที่มากเราไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ
แต่ แต่เรางงไหมในปีที่เราได้มันก็ไม่ได้ค้านสายตาแต่ทำไมมีข่าวซื้อมงออกมา
เออ
คือเข้าใจค่ะ
งง
เพราะว่าด้วยวงการนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันเนาะซึ่งบางทีเราเชียร์คนนึงเขาอาจจะไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คือเราก็รักลูกสาวของเรามากอะไรประมาณนี้ซึ่งมันปกติ มันเหมือนจะมีข่าวแบบนี้มาทุกปีนั่นแหละ มันไม่ใช่แค่ปีด้าปีเดียว
เราเป็นไงบ้าง นอยไหมเวลาโดนอะไรแบบเนี้ย แอบเซ็งไหม
คือ ถ้าบอกว่าเซ็งไหมมันแล้วแต่ช่วงมากกว่า เหมือนช่วงแรกที่ได้มงเราก็รู้สึกเซ็งเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่เราพยายามมากเลยนะเราทำเต็มที่แล้วพอผ่านไปเราก็รู้สึกว่าเออ ช่างมันเถอะเนี่ยพอมันเป็นข่าวอีกทีก็รู้สึกว่าอีกแล้วเหรอ
เออ
อีกแล้วเหรอ
แล้วเหมือนเมื่อวานแม่เอ็มก็มีพูดด้วยว่ามีการแบบการได้รับอภิสิทธิ์ในกองอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างนางงามแต่ละคนไม่เท่ากันในปีหน้าได้ไปเจอ
อ่า สำหรับตัวด้าเองไม่เคยเจอค่ะเพราะว่าปีนั้นแบบ มีแต่คนจึ้ง
ตัวเต็งจ๋าเนาะ
มีแต่คนจึ้งๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสกับว่าแบบอะไรเลยเราแค่แบบเฮ้ยเราจะตื่นมาทำยังไงดีเพราะว่าตื่นมาแล้วแบบโอ้โหสวยหมดเลยอ่ะหันไปก็อุ้ยวีนาวันนี้จึ้งมากหันไปโอ้ยแพรว
เอ๊ะ
แต่ในมุมเราเรามองยังไงเรื่องการทวีตแบบแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือเรื่องการ treat แต่ละคนถ้ามันเป็นการแข่งขันแบบนี้ค่ะแน่นอนว่าเราจะต้อง treat ทุกคนให้เท่าเทียมกันเราไม่ควร favor ใครเหมือนแบบให้ความสนใจใครเป็นพิเศษเพราะว่ามันอาจจะทำให้นางงามคนอื่นๆที่ไม่ได้การถูกการกระทำนั้นนะเขารู้สึกนอยได้มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบเอ้ย ทำไมเราถึงไม่ ได้ความสนใจแบบนั้นบ้างล่ะแล้วพอมันมีความนอยมันก็เหมือนแบบทำได้ไม่เต็มที่เนาะเพราะฉะนั้นการแข่งขันได้คิดว่ายังไงมันก็ควร 100%เท่าเทียมกันค่ะ
ไม่ควรมีรูปรัก
ใช่ไม่ควรมีอันนี้ไม่ควรมีอยู่แล้ว
เขาตอบแบบมงลงอีกรอบนะคะโอเค
มันน่าเกลียด
วงลงแล้วตอนเนี้ยเออ
มงลงแล้วตอนนี้โอเคไหม
ด้าอัปเดตนิดนึงขอเวทีซูป้าสักนิดนึงค่ะ
เออยังไงล่ะป้า
ค่ะ
ซูป้าเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะรอตอนนี้ก็เหมือนแบบอยู่ในขั้นตอนต่างๆเดี๋ยวรอประกาศทางเพจดีกว่า
กับเรื่องเพื่อนสาวเราที่จะลง MUT ปีนี้
ค่ะ
แพล
แล้วก็คือมันมี
แพรว
วแพลว
ตำแหน่งควบว่าเป็นผู้จัดการกองด้วย
แล้ว เออ
คือตอนแรกเนี่ย แพรวไม่เหมือนไม่ได้จะลงMiss Universe ใช่ไหมคะก็เลยมาทำซูเปอร์เพราะว่าเหมือนเขา
อ่า
เขาก็เคยไปประกวด Supra เขาก็เหมือนแบบมีใจอะไรอย่างนี้แต่พอเขาตัดสินใจแล้วว่าเอ้ยอยากไปประกวด Miss Universe Thailand แล้วก็โหเป็นกำลังใจเพื่อนเต็มที่อยู่แล้วค่ะความฝันของเพื่อนเนอะเพราะว่าเราเองก็ ประกวดกับแพรวมาในปี 2020 เรารู้ว่านั่นก็เป็นความฝันของเขาเหมือนกัน เชื่อไหมคะวัน final ในปี 2020 เนี่ยขึ้นรถทัวร์ไปด้วยกันยังแบบนั่งข้างแพรวนะสนิทกันมากนะแล้วก็แบบยังนั่งร้องไห้กันอยู่เลยว่าสู้ๆนะเพื่อน
อ่า
ก็เลย
แล้วอย่างนี้พอขาดกำลังเพื่อนเราที่จะมาช่วยดูแลในเรื่องของกองประกวดอันนี้คือเราจะยัง
ค่ะ
ต้องหาคนมาแทนหรือว่ายังไงหรือว่าก็คือ
ไงต่อ
อะไรนะคะ
ไม่จะหาใครมาแทน
อ่ะ
ต้องหาคนมาแทนไหม
อ๋อ
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
อยากมาเหรอคะ
จะไม่เป็นนักข่าวแล้วจะเข้าละ
อ่า สนใจไหมคะ
อ่ะ
นี่แหละ
มีพี่พลฟ้าอยู่ค่ะใช่ใช่ใช่
ก็คือคิดว่าคนเดียวก็น่าจะ
ได้
ไหวใช่ไหมเอาอยู่
อยู่ใช่
เราก็
อันนี้เราได้มีการให้กำลังใจแพลวไงบ้างเพราะว่าแน่นอนแหละมันเปลี่ยนการถือลิขสิทธิ์เนาะของ ND รูปแบบมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้างเราได้มีการคุยกับเพื่อนไงบ้าง
เปลี่ยน
ก็มีคุยบ้างค่ะก็บอกก็เป็นกำลังใจให้นั่นแหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตการแข่งขันมันจะมีอะไรบ้าง1 2 3 4เนาะอันนี้เขาเพิ่งเริ่มเอง
อ่า
ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้คอย support อยู่แล้วค่ะเพื่อนเรา
แพลวเขายังไงบ้างเขาแบบบอกไหมว่าเดี๋ยวเอามงมาฝากนะอะไรเงี้ยมีบ้างไหมกับเพื่อน
ทำให้เต็มที่ค่ะเอามงมาให้ได้
ได้ช่วยเพื่อนกดตะกร้าหรือเปล่า
เดี๋ยวไปช่วยนะ
สุดยอดสุดยอด
เพื่อนดูแล้ว
โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
เราถามได้ทุกวงการ
ค่ะ